สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ready ทีทุกท่านนะฮะ
ครับผม
หลังจากคลิปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำชีวิตอยู่รอดนะฮะเกี่ยวกับในเกม Warz นั่นเองฮะตอนนี้อยู่กับผมนะฮะเอ็กฮะ
ครับ และก็รันครับผม
อ่าวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปอยู่รอดกันสองคน
ครับป่ะ
นะฮะ ก็ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า
กูซ้อมมานานมากนะ
ฮะ
ซ้อมมานานมากเลยฮะ
อะไรซ้อมมานาน
ไอ้ค่ำคืนเนี่ยของมึงเนี่ย
นานนะ
<laughs> ป่ะเราไปดีกว่าครับ
ผมงงกับคำถามที่คุณตอบมามาก
<laughs> ก่อนที่จะมาอ่านวิดีโอนี้ฮะต้องบอกมันซ้อมนี้แล้วนี่คือดวงดาวอะไรของเขาไม่รู้ฮะซ้อมอยู่พักใหญ่
คุณจะบอกเขาทำไมครับ
<laughs> ในที่สุดก็ได้ใช้จริงอะป้าอย่าเราไปหา อาหาร หาน้ำ แล้วก็หาปืนกัน ดูฮะตอนนี้เราวิ่งสับขา สับเลยฮะตอนนี้ต้องบอกว่าสับอย่างเดียวฮะเราจะไปกันที่เมืองไหนครับ
ล็อกกี้ฮะ
Rocky Ford
นี่
อ๋อ
ไปตามไปตามหาน้องสาว
วิ่ง ฮะ ที่หายไป
ใช่
ยังอีก
ไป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 
ระวังนะเดินเดินอยู่นี่เจออะไรวิ่งวิ่งมานี่รู้เรื่องเลยนะผมบอกก่อนเอาเหรอฮะเอาใช่ป่ะฮะ เอามันไม่ลดเลือดนี่หว่าลืมไปฮะปาร์ตี้เดียวกัน
ไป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  แลดูทำไมมันมืดมืด
มืดปึ๊ดนะมืดอึมครึม ไปถูกทางวะเนี่ย
ถูกทางนี่ผมจำได้ผมทำรอยแทงไว้
อ๋อ ระดับชาติจริงๆแหม
เฮ้ยคุณส่องไปข้างๆดิผมส่องข้างหน้าเออไอ้ห่าเดี๋ยวมันมีตัวอะไรวิ่งออกมา
ตัว
สิงโตออกมากัดทำไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
สู้ดิครับสิงโตมาอย่างเงี้ยสู้ฮะ
เออมา
โดดดอง ดองโอ้ยดองใกล้จะถึงเมืองล็อกกี้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวส่องไฟกันนะ
ใช่ไหนวะเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้วใช่แล้วถึงแล้ว
ครับ
เนี่ยวะ
อีกนิดเดียวฮะ
มึงมองซ้ายดิคุณมองซ้ายนี่
กูมองขวา
มองขวาทำไมมันภูเขา
กูมองข้างหน้า
มึงไปคนเดียวเลย
<laughs> นี่มันมาเป็นดีมันดีข้างหน้าเราถึงเมืองละ
อ่า
ถึงเมืองละข้างหน้าเรานี่เอง เดินนะตอนนี้ Survivor ครับผม เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยข้างหน้าเรามีซอมบี้เต็มไปหมดเบยครับอุ้ยของของของอะไรเนี่ยฮะขวาน
ไฟ เฮ้ย เฮ้ยของของของ ขวาน
ใส่ใส่
เฮ้ยคุณส่องให้ผมเดี๋ยวผมตีผีเดียว
ได้
ผมมองไม่เห็นเลยเนี่ย
สองเนี้ย
เออส่องส่องส่องข้างหน้าผมเดินไปไหนส่องไปข้างหน้าผมอะเออให้ผมเห็น
ไป
ก็ต้องบอกว่ามีทั้งผีมีทั้งคนนะฮะไม่ว่าจะเอาตัวรอดจากผีอย่างเดียวนะก็ต้องมีคนด้วยฮะ
ครับผม ครับผม ระวังข้างหน้าด้วยนะฮะ
เฮ้ย
จริงๆครับ
มันมันมีหลุมศพวะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงส่องไฟต่ำๆดิเดี๋ยวมันเห็น
โอ้แค่กู
อันนึงนึง
อุ้ยข้างหน้ามีมีของข้างหน้ามีของเห็นไหมฮะเห็นไหม
เดี๋ยวคุ้มกันกูด้วยมีปืนมีปืน
เร็ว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 
ปืนปืนปืน ส่องข้างๆดิ
เร็ว กูเก็บดิ
ส่องดูเฮ้ยกลับไปที่กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
เร็วเร็ว
กลับมาที่เดิมหาที่มั่นเรา ผมใช้ลูกซองคุณใช้ปืนพกไป
โอ้โหแม่งโคตรสองมาตรฐาน
เฮ้ย คุณคุณต้องใช้คุณต้องคุณต้องใช้นี่คุณต้องใช้ลูกซองผมต้องใช้ลูกปืนพกคุณต้องส่องไฟ
ไหนเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
โยนนี่โยน
ไปพร้อมยังครับ
ไป
ไป
ส่องมา ผีมันไปไหนหมดเนี่ยมีผีมันเนี่ย
มีฮะทางขวาเดี๋ยวก็เจอครับผมเดินไปเรื่อยๆ เราให้นายเป็นคนเคลียร์ซอมบี้นะฮะ
เออ เอ้ย
อะไร อะไร
เสียงนั่นเสียงเสียงที่ได้ยินนั่นมันเสียงอะไรกันเสียงที่ได้ยินนั่นมันเสียงผีอะไรนั่น นู่น
นู่นเห็นยัง
ชัดเจนเราเดินเลี่ยมเลี่ยมมา ย่องย่องเดี๋ยวมันได้ยินอย่าเบา เฮ้ยเจอปืน
เก็บครับ
หาอาหาร อาหารผมจะลดจะครึ่งหลอดแล้ววะ เฮ้ยเป๋า
เก็บเก็บให้หมดฮะอ่าตั้งค่า
เฮ้ยยายายา
มีกระเป๋ากระเป๋าผมเก็บ
เฮ้ยเป๋าเป๋าเป๋าผมผมขอ คุณเอาเป๋านี้ไปนี่
มาโยนมา
นี่นี่เป๋านี้นี่
ไหนฮะ ระวังนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเป็นนี่เป็น
ผมผมเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างครับ
จัดการผี
จามันจามันนี่นะฮะคือการฆ่าซอมบี้นะฮะ โอ้โห นี่มันโหดร้าย
เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันฟื้นเดี๋ยวมันฟื้น
โหดร้ายทารุณมากฮะ ระวังฮะผมบอกก่อนนะฮะ
เสียงจากไหนวะ
นี่ครับนี่ข้างหลังคุณ
เฮ้ยเฮีย
เออ
อ๋อกินน้ำก่อนหิวน้ำ
เห็นไหม
คุณส่องทางดิวะมองไม่เห็น
ไป แป๊บนึงข้างหลังข้างหลัง
มองไม่เห็นเฮ้ย เอา
เอาแทงกู
มึงส่องสิ
ไปสิเนี่ยส่องให้แล้วเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเห็นไหม
เออ
ส่องหาให้อยู่ นั่นอีกตัวหนึ่ง
ไหนวะ
นั่นไงอ่ะไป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 ทางไหนก็ไปอ่ะเดินไป เฮ้ยกระเป๋า
เฮ้ยเป๋า เฮ้ยอันนี้ขอเป๋าใหญ่
นี่ซอมบี้มาซอมบี้มาแทงมันก่อน อืม ดูครับนี่บ้าน
ตายเฮ้ยเก็บเป๋าใหญ่ดิ
ไหนฮะ โหผมน้ำหนัก
มันมันมืดจังวะ ถือไฟฉายก่อนไม่ไหวละ มองไม่เห็นเลยให้นะมันส่องแม่งไม่รู้เรื่องเลย
ไป มันโง่ฮะ
ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี
ไม่มีฮะโล่งโจ้ง
มืด มืดตึ๊บเลยมืดตึ๊บเลย
มืดคลึมฮะอึมครึม ไปตรงนู้นไหมไปตรงนู้นไหม
เงินเงิน
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
เงินเงิน
ข้างหน้าเรามีทีเด็ด
ไอ้นี่เจอของวัคซีน เฮ้ยไอ้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ
โอ้โห
survivor ของเรา
จบ
จบลงแล้ว โดนยิงตาย
หนีทั้งผีไม่ได้ครับผมต้องหนีคนด้วยเนี่ย
โอ้โห
คือระวังผีอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องระวังคนด้วยฮะ
ครับ
โอ้โหฮะตาย
ไม่
ไอ้เลว โอเค
โอเคก็สำหรับ
วิธีการเล่น
การ วิธีการเล่นคร่าวๆนะสำหรับ
ไม่ยากครับผมแต่ก็ไม่ง่ายฮะ
อ่า
เออ
โอเคครับผมงั้นวันนี้
แต่ก็อย่าลืมมาเล่น Ready C ของเราเยอะๆนะคร
คัรับ
บ